ครับทีนี้มาดูต่อในมือนี้บอกว่าจะสร้างฐานะของตัวเองได้จากอะไร จากการทำธุรกิจแบบไหนนะครับ ดูอย่างเส้นสีแดงตัวนี้นะ มันก็คือแนวทางที่เข้าไปถึงเนินอาทิตย์ มันก็คือเส้นอาทิตย์ที่ลงลึก จากส้นข้อมือขึ้นไป นะ แล้วก็แนววาสนาคือเส้นสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ไอคนที่มีเส้นอาทิตย์ลากยาวไปจากส้นข้อมือแบบนี้ มันพูดถึงเรื่องของเครดิตความน่าเชื่อถือด้วย ในกิจการงานที่ทำนี้เรียกว่าต้องอาศัยความน่าเชื่อถือความมีอำนาจมีบารมี ด้วยส่วนหนึ่งและก็ต้องมี รายได้ที่ดีด้วยจึงจะมาทำตัวนี้ได้ เพราะตัวนี้มันพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับทางไกลต่างประเทศด้วยนะครับ เป็นในลักษณะอยู่ในรูปแบบของการผลิตการโรงงานนะครับ ส่วนสีน้ำเงินตัวนี้มันพูดถึงวาสนากับลักษณะการงาน งานนี่ถือว่าช่วงหนึ่งก็ได้ดี หาเงินได้ดีได้เยอะอยู่นะครับ และมันก็จะมีส่วนพูดถึงเรื่องการเส้น วิ่งเต้น ด้วยนะครับ เส้นวาสนาเส้นวิ่งเต้นเข้ามาเชื่อม ถึงแนวของ สองเส้นหลักก็คือเส้นอาทิตย์กับเส้นวาสนาตัวนี้ ในลักษณะการทำงานจึงเป็นงานที่ค่อนข้างจะ พูดถึงเรื่องการใช้เครดิตการนำเข้าสินค้ามาขายในประเทศนั่นแหละ สินค้าที่ว่านี่ค่อนข้างจะแพงมีราคาอยู่สำหรับคนที่มีเส้นอาทิตย์ค่อนข้างยาวแบบนี้ มันเป็นสินค้าเป็นรถนำเข้านะครับรถป้ายแดงนะครับ นี่คือจุดเด่นจุดดีของมือนี้นะครับ อ่าและวาสนาก็พึ่งตนเองด้วยนะเนี่ยแนววาสนา เนี่ยคือวาสนาพึ่งตนเองกิจการของตัวเองนั่นแหละก็คือจุดดี นะครับ จุดดี ถ้ามีจุดเสียมันก็เป็นตัวบอกว่าระวังนะ คุณต้องระวังในอนาคตคุณจะเจอปัญหากับอะไร ที่มันเป็นตัวตัดตัวเสียนะครับ เนี่ยคือจุดเสีย รวยแล้วมีเงินแล้วคุณต้องระมัดระวัง เนี่ยไอ้ก็คือเส้น ใครที่มีเส้นอาทิตย์ยาวๆนี่เราบอกมีเครดิตที่ ดีมากการเงินมันจะได้โชคลาภการเงินจะมาจากตัวนี้แหละ นะการเงินโชคลาภการลงทุนเนี่ย ก็จะได้มาจากสินค้าที่เกี่ยวข้องกับทางไกลต่างประเทศ เมื่อบวกกับแนวเส้นวาสนา แต่ปัญหาอุปสรรคคุณก็ย่อมจะมี
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เจอปัญหาหนักอยู่ตัวนี้นะครับเนี่ยตัดอย่างนี้ ก็เป็นคดงคดีกันนั่นแหละนะ รู้แค่นั้นพอไม่ต้องรู้เยอะ เนี่ยดูมือซ้ายสวยไหมเส้นวาสนาสวยเกิดบนเส้นสมองหาเงินได้จากการวางแผนสติปัญญาความรู้ความสามารถตนเองมีเกียรติมีชื่อเสียงจากธุรกิจการงานจากสมองด้วยเหมือนกัน เนี่ยคือถ้าเอาเฉพาะแนวเส้น ที่สวยมันจะมีเส้นชัดมากเส้นในมือนี้นะครับแต่ละเส้นเป็นน้ำหนักชัดลึกคมด้วยนะครับคนที่จะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีนี่เส้น ที่เกี่ยวกับเรื่องของ หลักทรัพย์การเงินคือก็คือวาสนาอาทิตย์และธุรกิจมันมักจะเป็นเส้นที่นำ เด่นกว่าเพื่อนในมือนะครับ อาจจะไปดูมืออื่นอีกนะครับ มาดูมือนี้ตัวอย่างมือนี้นะครับ มีวาสนา นี่คือวาสนาเส้นแรก อันนี้ก็คือเกิดในหลักฐานของตัวเองนั่นแหละโดยริมเนินหลักฐาน เนินตัวของเนินที่เส้นที่มันเกิดมันอยู่ในตำแหน่งภพที่พูดถึงเรื่องความลำบาก อุปสรรคปัญหาชีวิต เพราะวาสนาก็มาอยู่ใน อาณาเขตริมลาดลำบากแต่ต้นเส้นเนี่ยมันอยู่ในภพที่พูดถึงเรื่องความลำบากเต็มๆแต่มือนี้จะมีฐานะที่ดีได้มันต้องมีคนอื่นก็คือเส้นนี้วาสนาตัวนี้เป็นตัวอื่นเข้ามาผลักดันเข้ามาช่วยเข้ามาส่งลำพังตัวเองคงเอารอดยากอยู่ เพราะวาสนามือซ้ายก็ตามที่เห็นนี้ไม่ไม่ได้ดีมากนะครับ แต่มือข้างขวาเนี่ยเป็นตัวบอกยืนยันว่านะครับมือข้างขวาเนี่ยวาสนาสีน้ำเงินเนี่ยมีเส้นแตกลงมาลักษณะเป็นง่ามแบบนี้ บอกว่าถ้าจะรวยต้องรวยจากอะไรจากความพยายามของตัวเองด้วยความสู้ชีวิตการเหน็ดเหนื่อย จึงจะได้ มีฐานะมีอะไรครบมั่นคงเป็นของตัวเองได้อยู่ เรานี่คือ แนวของมือข้างขวาแต่มือนี้บอกว่า ต้องพึ่งคนอื่นคนอื่นในที่นี้หนึ่ง คู่ครองคนรักก่อนก็คือต้องได้คู่มาก่อน นะครับมาช่วยกันสร้างช่วยกันหานั่นแหละก็คือแนววาสนา ในมือฝั่งซ้ายมันจะต้องมีคำว่าคนอื่นเข้ามาด้วย และสิ่งที่ได้มา อย่างหนึ่ง เนี่ยก็คือธุรกิจที่มันเกิดจากเส้นตัวนี้ ที่บอกว่าคนอื่นก็คือธุรกิจที่ทำร่วมกันกับคู่กับแฟน มีอาทิตย์ขึ้นมาจากเส้นนี้เส้นวาสนาอีกทีหนึ่ง เนี่ย เห็นไหมมีเครดิตมีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับในกิจการที่ตัวเองทำได้ เหมือนกันนะครับนี่ก็คืออีกเหมือนกัน เกิดจากวาสนา ธุรกิจตัวนี้เนี่ยก็คือรูปเส้นของที่บอกว่ามีธุรกิจ เป็นธุรกิจของตัวเอง วาสนาส่วนหนึ่งก็เกิดพุ่งบนเส้นสมองขึ้นมาอีก มือนี้จึงเป็นคนที่ มีฐานะความเป็นอยู่ จะมั่นคงและค่อยร่ำรวยขึ้นตามลำดับ จากการทำธุรกิจที่ทำร่วมกันกับคู่กับแฟนนะครับ เห็นมันบอกอย่างนี้สำหรับมือนี้นะ ทีนี้มาดูมือถัดไปมือนี้นะครับมือที่ยกตัวอย่างมาให้ดูเนี่ย ดูตัวอย่างมือสุดท้ายมือนี้จะบอกว่ามีธุรกิจจะร่ำจะรวยด้วยการทำอะไรไปแบบไหนนะครับมาดูมือนี้ค่อนข้างที่จะมีเส้นมีรายละเอียดเยอะอยู่เดี๋ยวไปขีดเส้นให้ดูก่อนนะครับ มาดูมือนี้มือที่มีค่อนข้างจะมีเงื่อนไขที่ว่าจะมั่นคงจะร่ำรวยขึ้นมาได้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีเงื่อนไขซับซ้อนกว่าภาพต่างๆที่ได้นำเสนอก่อนหน้านี้มา สองสามมือนั่นเองนะครับ ดูอย่างเส้นขีแนวของเส้นชีวิต ก็จะค่อนข้างจะเป็นเส้นชีวิตที่โค้งมีระเบียบโค้งมีระเบียบยังไงหมายถึงว่ารับกฎระเบียบในชีวิตของตัวเขาเอง ในสิ่งที่ เขาคิดอยากจะทำนะในส่วนของมือที่นี้ที่คิดอยากจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย ตัวนี้มันพูดถึงเรื่องกฎระเบียบ กฎระเบียบที่จะต้องปกครองยังไงจะทำแบบไหนเนี่ยนะก็คือเส้นชีวิตตัวนี้และแนววาสนาดูเส้นตัวนี้สีน้ำเงิน นี่ก็คือคนอื่นนะตัวนี้เนี่ยเป็นคนอื่นแล้ว มีคนอื่นต้องมีคนอื่นเข้ามาร่วมด้วยก็คือคู่ก่อนนะครับ แล้วข้างล่างนี่จึงจะเป็นลูกค้าเข้ามาสนับสนุนอีกทีหนึ่งตัวนี้ก็คือบ่งบอกถึงธุรกิจการงาน ที่จะได้ทำเนี่ย ก็คือเส้นนี้ เกิดบนเส้นสมองขึ้นมาอีกเกิดบนเส้นชีวิตอีกเกิดบนเส้นหัวใจอีกเห็นไหมวาสนา วาสนาแนวทางชีวิตเงินและงานเนี่ย มือนี้ค่อนข้างจะมีเงื่อนไขหนึ่งละ ตัวเองก่อนเนี่ย พึ่งความสามารถตนเอง เพราะแนวทางของเส้นสมองเป็นสมอง วางแผนเกี่ยวเรื่องของการเงินการลงทุนการที่มันเชิดเข้าใต้นั้นพูดนี้คือพูดถึงเรื่อง ธุรกิจการงานการลงทุนใหญ่ๆนะครับก็คือส่วนนี้ และแนววาสนาเกิดที่เส้นชีวิต ตัวเอง พึ่งความรู้ความสามารถตนเอง เป็นบุคคลที่มีความขยันเกิดบนสมองสติปัญญาแผนการความคิดมันจะมีเข้ามาสอดคล้องกัน กับเส้นหลักๆที่ไล่มาแล้ว บวกกับสมองตัวนี้เอ้ยบวกกับเส้นวาสนาตัวนี้เกิดเป็นเส้นหัวใจอีกมันแตกขึ้นมาเป็นงามสวยๆอีก ธุรกิจที่จะได้ทำเนี่ยเกิดจากความรักความชอบของตัวเองคือมันก็จะได้ทำตามที่แนวอยากจะคิด เกิดเป็นเส้นหัวใจก็คือจะได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองมุ่งเป้าหมายเอาไว้อยากมีอยากทำอยากได้มันก็จะเป็นไปตามนั้น เพราะแนวเส้นแตกเป็น victory อีกอย่างหนึ่งมันตรงกันกับมือข้างขวาเนี่ยมือข้างขวาก็เป็นแนว victory ขึ้นเหมือนกัน สองข้างตรงกันแบบนี้ยังไงก็มีได้ เป็นของตัวเองและวาสนาเนี่ยเส้นวาสนา เกิดขึ้นมาจากจุดนี้ด้วย เกิดขึ้นมาจากเนินจันทร์นี้ด้วย
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เรียกว่าแนววาสนาทั้งมือซ้ายมือขวาค่อนข้างจะตอบรับไปแนวทางเดียวกันนะครับ แต่เงื่อนไขของมือนี้ ตัวนี้ การได้การสนับสนุนจากคู่จากแฟน จากคู่จากแฟนหรือหุ้นส่วนในการตอบรับที่ดีด้วย และเงื่อนไขต่อมาก็คือเส้นนี้สีแดงเนี่ย เป็นทั้งเส้นอาทิตย์และเส้นธุรกิจ จะต้องได้คู่ ที่ดีในภายหลัง และเป็นคู่ต่างชาติได้ก็คือเส้นนี้แหละ นะครับจุดหนึ่งแล้วก็ธุรกิจที่ทำเนี่ย มันก็จะโยงไปหาเรื่องของทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้อีกเหมือนกัน และเงื่อนไขตัวนี้จะสำเร็จได้มันจะต้องมีความผิดหวังเข้ามาก่อน ก็คือแนวของเส้นหัวใจเรียกว่า ความรักคู่คนแรกมันต้องจบต้องเลิกกันไปก่อนเพราะมันจะเป็นเส้นที่ขาดซ้อนกันถึงสามเส้น ซ้อนยาวๆนี่เรียกว่ามีโชค เมื่อมีคู่มีแฟน นะมันจะซ้อนกันอยู่ข้างล่างเนี่ยยาวๆยาวๆนี่คือเรามีโชค แต่มันก็จะมาขาดอีกส่วนหนึ่งก็ฝั่งอันนี้ จึงเป็นความรักที่ต้อง จบลงสักครั้งสักคนก่อนจึงจะมารวยได้ในภายหลังหรือว่าคู่คนแรกผ่านไปคนที่สองเข้ามาก็คือเส้นนี้แหละ ตัวนี้จึงมาเป็นตัวผลักดันชีวิต นะครับเมื่อร่วมกับเส้นนี้ที่ว่าได้การสนับสนุนเรื่องการเงินจากคู่นี้ เกิดเป็นเส้นหัวใจมีเส้นค้ำ มีเส้นค้ำบนอาทิตย์อีกมีเส้นตัด เรียกว่ามันก็มีเรื่องให้เสียเงินอยู่ตัวที่มันตัด มีเครดิตดี มีการเงินเข้าที่ดีแต่จะต้องมีปัญหามาก่อน แต่ยังไงเสียคนนี้ชีวิตทำธุรกิจอะไรก็จะได้ความรุ่งเรืองเนี่ย เส้นตัวนี้เห็นไหม สีเขียวนี่มันออกเป็นแนวของเส้นรุ่งเรือง แต่ชีวิตคู่มันต้องมีปัญหาก่อนก็คือเส้นสีส้มมันก็ยืนยันตรงกันกับเส้นนี้แล้วก็เส้นนี้ ที่มันตัวตัด เส้นหย่าร้าง เส้นปัญหาเส้นอุปสรรคเนี่ย เรียกว่ามือนี้จะได้ดีมันจะต้องมีจบมีเลิกมีความผิดหวังเกิดขึ้นมาก่อน ธุรกิจการงานที่ทำเนี่ย จึงจะเป็นตัวที่เข้ามาผลักดันอีกทีหนึ่งได้คู่คนใหม่มาเสริมอีกทีหนึ่ง จึงจะ ค่อยๆรวยขึ้นได้นั่นเองนะครับ และบุคคลใดที่มีเส้นลักษณะแบบนี้เป็นเส้นที่ดีเป็นตัวยืนยันว่า ความรุ่งเรืองการมีโชคและยิ่งขยันยิ่งจะได้ความรุ่งเรือง เพราะภพตำแหน่งนี้มันพูดถึงเรื่องตัวเองทำสิ่งใดก็สำเร็จ หรือว่าเงื่อนไขหรือแม้แต่ลักษณะทรงมือสีผิวของมือต่างๆเนี่ย จะค่อนข้างมีเครดิตดีกว่ามืออื่นๆที่ยกตัวอย่างมาด้วยซ้ำนะครับ มือนี้ถ้าจะบอกว่า จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยได้จากกิจการที่ตัวเองชอบคิดอยากจะทำเกิดที่เส้นชีวิตเส้นหัวใจ จากการวางแผนของตัวเองและมีคู่เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนด้วย แต่ชีวิตความเป็นอยู่จะต้องพบกับความอกหักผิดหวังสักครั้งก่อน เป็นแรงกรรมในอดีตที่ส่งมาให้ได้รับผลก่อนนะครับมือข้างขวาก็วาสนาก็ดี ทั้งซ้ายทั้งขวามันตอบรับไปในทางเดียวกัน นี่ก็คือตัวอย่าง มือที่ประสบความสำเร็จ มีธุรกิจการงานถึงขั้นร่ำรวยได้นะครับ แต่ละมือแต่ละอย่างมันก็จะมีเงื่อนไขของแต่ละคนที่ต่างกันนั่นเองนะครับ ที่พูดมาเนี่ยยังไม่ได้ไปลงรายละเอียดลึกอะไรมากนะ เพราะมันจะยืดเยื้อเกินไปนะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับสำหรับมือที่ จะบังคับร่ำรวยได้จากการทำธุรกิจแบบไหนที่ไปที่มาของแต่ละคนมันถูกซ่อนอยู่บนฝ่ามือนั่นเองนะครับ
Okay. Yeah.